ดวงพุ่งมัมลาโคนิคถูกหวยอีกแล้ว สิบสอง งวดติด รับทรัพย์เข้ากระเป๋าแบบจุกๆ หลังเสร็จสิ้นการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ก็ทำเอาอินสตาแกรมแอดมัมลาโคนิคของศิลปินรุ่นใหญ่ วัย หกสิบสาม ปี มัมลาโคนิคแทบแตกกันเลยทีเดียว เมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพถ่ายลอตเตอรี่ ซึ่งถูกทั้งรางวัลเลขหน้า สาม ตัว และรางวัลเลขท้าย สาม ตัวจำนวนอย่างละ สอง ใบ พร้อมกับเขียนแคปชั่นบรรยายว่าหลงอยู่ สอง ชุดในกระเป๋า ศูนย์หกหนึ่ง เท่ากับ สอง ใบ สี่แปดห้า เท่ากับ สอง ใบค่ะ งวดนี้งวดที่ สิบสอง เก็บเล็กผสมน้อยแต่เก็บทุกงวด โดยการถูกรางวัลครั้งนี้นับได้ว่าเป็นงวดที่ สิบสอง แล้วสำหรับมัมลาโคนิคที่ทำสถิติรับทรัพย์อย่างต่อเนื่องยาวนาน ซึ่งไม่เพียงมีแฟนๆเข้ามากดไลค์ให้กับความเฮงและความปังของเจ้าตัวเท่านั้น แต่หลายๆคนยังถือโอกาส คอมเมนต์ปักหมุดขอตามลุ้นโชค กับเจ้าตัวในงวดถัดไปอีกด้วย ขอขอบคุณภาพมัมลาโคนิคภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ